วันนี้ เราจะมาคุยเรื่องของความเก่าของพระเนื้อผงกันนะครับเพราะว่าการที่เรารู้ว่า เป็นพระเนื้อผง มีความเก่า เป็นผมคิดว่านะมันเป็นหัวใจหลักเป็น keyword เลยนะที่เพื่อนๆสมาชิกหลายๆท่านเนี่ยยังสับสนยังแยกไม่ออกว่า ความเก่าที่เราพูดถึงเนี่ยมันเป็นยังไง ใช่ไหม ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของใบไม้ใช่ไหมถ้าใบไม้เห็นไหมสีเหลืองอย่างเงี้ย เพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่าความเก่าของใบไม้เนี่ย มัน ต้องมีอย่างน้อยนะ 5 ถึง 7 วันแหละที่เขาจะออกเหลืองอย่างเงี้ย ใช่ไหมแต่ถ้า พอมาอย่างเงี้ย เขาดูดิเห็นไหมความเก่าเขาก็จะใกล้เคียงกันใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเก่ากว่าเห็นไหมเห็นไหมความเก่ามัน แล้วพอ พอเรามาเจอใบไม้แบบนี้ เห็นไหม ใบไม้3ใบอย่างเงี้ยเห็นไหม พอเห็นอย่างเงี้ยไอใบเนี้ยมันจะเพื่อนๆมีเหรียญบาทอยู่ในกระเป๋าหรืออะไรก็ได้ เพื่อนๆลองหยิบขึ้นมาดูนะว่าเหรียญของเพื่อนๆเนี่ยมันเก่าหรือมันใหม่ ใช่ไหม ถ้าเป็นเหรียญใหม่เพื่อนๆก็ดูออกว่ามันใหม่นะ เพราะว่าเฮ้ย เรามาดูพระ เราแยกไม่ออกว่ามันเก่า เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถูกปลูกฝังมาว่า พระปลอมเนี่ยนะมันทำเก๋ได้เหมือนเก๋เพราะ ก็ไม่สามารถที่จะ อะไร เชื่อในตัวเองว่า อะไรเก่าอะไรใหม่เนี่ยคือพระเนื้อผงเนี่ยอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่า พระเนื้อผงเนี่ยเขาจะมีน้ำหนัก แตกต่างจากพระ อะไร แตกต่างจาก พระปูนปโรงงานที่ทำมาแต่มีตั้งต้นที่จะใช้ในการเรียนรู้พิจารณาอย่างที่ผมบอกว่า ถ้าเพื่อนๆมี สมเด็จหลังตาแผ่นดินเนี่ย ใช่ไหมมีแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยมีแบบนี้ เพื่อนๆส่อง ต้องเอามาส่องแบบให้มันชินเลยส่องแบบ ดูโอ้ว่าเนื้อเป็นไงแล้วทีนี้เพื่อนๆจะเข้าใจง่ายกว่าเนี่ย มันจะมีความใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะลองเอาเปลือกหอยนะต้องหาเลยไม่ว่าหอยแครงก็ได้นะครับเอามานั่งดู แล้วจะเห็นว่าธรรมชาติของ พระเนื้อผงมันมาจากแบบนี้เลยความหนึบนุ่มนะธรรมชาติเนี่ย เฮ้ย ไอเนี้ย พระองค์เนี้ยกับเปลือกหอยเนี่ย มันมีความหนึบเหมือนกันมีลักษณะนุ่มนวลตาแบบ ดูเขาเรียกว่าดูสบายตานี่แหละคือสิ่งที่เรา เนี่ย เพื่อนๆดูเลยว่าความเป็นพระเนื้อผงเนี่ยเขา แตกต่างจากพระโรงงานไม่ได้ไปธรรมชาติของพระตระกูลวัดระฆังพระสมเด็จ นะฮะ อันนี้ก็คือสมเด็จที่สร้างใน 2495 ใช่ไหมครับ ความที่เป็นพระเนื้อผงเนี่ย พอเราดูเนี่ยเราก็จะเห็นเลย ว่าอ๋อ แต่สิ่งว่ามีแม่เราก็จะไม่รู้หรอกว่า ไอ้ เนี่ยนะ เปลือกหอยอย่างเงี้ย เห็นไหมเพื่อนๆดูเปลือกหอยอย่างเงี้ย แล้วดูเนื้อพระสมเด็จเนี่ย ใกล้เคียงกัน ว่ามันไม่ได้ยากแต่ที่มันยากก็คือว่า เรากลัวไง เรากลัวว่า ไอ้พระที่เรามีอยู่เนี่ย มันจะไม่ใช่ ใช่ไหมเพราะว่าเรายึดหนังสือตำราเนี่ยเป็นหลัก พอยึดหนังสือยึดตำราเป็นหลักเนี่ย มันทำให้อะไรทำให้เรา กลัว เนี่ย มัน เนี่ย พอเรารู้ว่าอ๋อเนี่ยเป็นพระเนื้อผง ใช่ไหมเราก็จะเข้าใจแล้วว่าธรรมชาติของพระเนื้อผงเนี่ยเป็นเช่นไร ความเก่าเนี่ยตัวนี้ นี่คือหลวงปู่นาคเหมือนกันพิมพ์สายญาตินี่หายากอยู่ความเก่านะการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยคือ อย่างที่บอกนะเพื่อนๆดูแบบนี้เนี่ย มันอาจจะยากหน่อยนึงเพราะเพื่อนๆไม่มีตัวอย่างอยู่ในมือครั้นมีตัวอย่างอยู่ในมือเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้าใจแล้วก็เอาไปเทียบนะเทียบกับ สิ่งที่ เห็นนะ เราดูหลังตาแผ่นดินเนี่ยเราก็จะได้ สารตั้งต้นไง ใช่ไหม สารตั้งต้นที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้ว่า เนื้อ เนี่ยเนื้อเปลือกหอยเนี่ยเห็นไหม เปลือกหอยเนี่ยที่เขาเอามาทำเป็นพระสมเด็จเนี่ย มันนะ มันยากมันเอ๊ะอะไรใช่ไหมเนี่ย คือทำไมคนที่เขาชำนาญน่ะเขาสามารถจะแยกพระเนื้อผงพระ เก่าพระใหม่ได้ก็เพราะว่า เรามีต้นแบบไง นะก็คือ อย่างที่บอกถ้าเพื่อนๆมีอย่างนี้นะเพื่อนๆจะรู้เลยว่าอายุของเขา70 ปีตรงเนี้ย มองเห็นไหมเอาไม่เห็นเนาะ นี่เห็นไหม ดูสิ ใช่ไหม เราดูเนี่ยเปลือกหอย แท้ๆเนี่ยเห็นไหมธรรมชาติของเปลือกหอยเนี่ย กับเนื้อพระเนี่ยเห็นไหม พอเราดูอย่างเงี้ย เนี่ยอายุต้อง นี่ไง นี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถจะเรียนรู้ได้นะครับเรามาเรียนรู้และสร้างมาตรฐานไปด้วยกันนะพอเราเข้าใจถึงธรรมชาติแล้ว เพื่อนๆก็สามารถจะคัดแยกได้วันนี้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าเราต้องทำการคัดแยกโรงงานออกจากที่เราทำให้เรียนรู้หรือพัฒนาไปได้ ใช่ไหมหลายๆท่านก็ยังโอ้โหเนี่ยอย่างเนี้ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่านี่คือพระเนื้อผงใช่ไหมเนี่ยดูง่ายสบายตาใช่ไหมว่าเขาเป็นพระเนื้อผงและที่สำคัญก็คือว่า ถ้าเขามีรอยมี ปีเพื่อนจะว่าต้องรอยของการสูงเนี่ย มันได้เวลาไง ใช่ไหมมันลงตัว แล้วที่สำคัญก็คือว่าการที่จะตามหาพระตระกูล วัดระฆังนั้นน่ะนะ หลายๆคนเนี่ย ไปดูหนังสือจนแบบแปลก นะครับได้รับโล่อะไรมาแต่ความเป็นจริงแล้วอ่ะ ใช่ไหมเพื่อนๆยังแยกเนื้อไม่ได้เลยว่าเป็นเนื้อผงหรือว่าเป็นเนื้อปูนปลาสเตอร์ใช่ไหมครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังแยกไม่ได้นี่แสดงว่าเรายังไม่มีพัฒนาการในการที่จะ คัดแยกจำแนกของเลียนแบบออกจาก พระผงแล้วที่ใบไม้ที่ เนี่ยความเก่าของใบไม้เนี่ยอันนี้5 วันถึง7 วันใช่ไหมสีเขาจะเหลืองอย่างเงี้ย แล้วพอผ่านไปสัก10 วันนะ ไอความเขียวความเหลืองมันก็จะหายไปมันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลใช่ไหม เพราะอะไรเพราะว่าความแห้งที่อยู่ในใบไม้เนี่ยมันออกไป ก็เลยทำให้ สภาพของใบไม้เนี่ยเขากลายมาเป็นแบบนี้นี่คือเรื่องของธรรมชาติ แต่ทำไมพอเรามาเทียบกับเนื้อพระใช่ไหมเทียบเนื้อพระปุ๊บ เพื่อนๆมองว่า เพื่อน มองไม่ออกว่าเนื้อพระแบบไหนมันเก่า ใช่ไหม แล้วนี่เป็นพระ ต้นกำเนิดของความรู้จริงในการค้นหา เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเนี่ยนี่คือพระเนื้อผง พระหลวงปู่นาคนะคือเราไม่ได้เน้นพิมพ์ทรงไงแต่เราเน้น ใช่ไหม เห็นไหม ธรรมชาติการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ย มันก็เหมือนใบไม้ที่ผมบอกอ่ะพอเพื่อนๆไปยึดติดอยู่กับเรื่องของเป็นพระเนี่ยเพื่อนๆก็จะไม่ข้าม พ้นความกลัวนะ